สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับนี่เรามีเจ้านี่ครับ Toyota นะครับ สองพันGT นะ เป็นงานของ Majorette นะครับ เออ นี่ครับผมวินเทจโคตรสวยนะครับคันนี้ มา ผมแหกแพ็คดูไว้ละ นี่ครับผมซึ่งนี่นะครับเจ้าตัวรถ Toyota 2000GT นะครับ โอ้โห สวยงามนะ เป็นรถ Toyota ที่ค่อนข้างจะแพงมากนะครับ คลาสสิกเลย นี่ครับ Make in Thailand นะครับ Majorette Toyota 2000GT สเกลหนึ่งต่อห้าสิบหก นะครับ บี เค หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง มีหมุดย้ำด้านหน้าหนึ่งตำแหน่งนะครับ มีลวดสปริงอยู่ใต้ท้อง เนี่ยทำให้ล้อมันยุบได้แบบนี้นะครับ แต่ก็ยุบได้ไม่เยอะหรอกมันติดซุ้มนะ อยากหาล้อเปลี่ยนนะครับ อืม น่าจะโคตรสวยเลยคันนี้ อ่ะ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะฮะ กันชนหน้าเป็นพลาสติกนะครับ ไฟหน้า เห็นไหม ก็เป็นพลาสติกใสสวยงามนะครับ ฝากระโปรงก็มีเหมือนไฟ pop-up อีกนะ เด็ดๆเลยนะครับ นี่ครับ ช่องฝากระโปรงก็เป็นแบบนี้ สามารถงัดเปิดเห็นห้องเครื่องได้นะครับ ใครที่มีฝีมือนะ เจาะท้องนะครับ แล้วเอาห้องเครื่องไปทำสีนะ ผมว่าแจ่มเลยทีเดียวนะ นี่ครับ มีกระจกมองข้างให้เป็นตุ้มๆตรงนี้ เห็นไหม กระจกหน้านะครับ เป็นทรงโค้ง สวยงาม ทำรายละเอียดได้ดีทีเดียวนะครับ หลังคาก็เป็นหลุมๆ ตัดขอบกระจกนะ เห็นไหม เป็นสีดำด้วย ถือว่าให้รายละเอียดลายเส้นดีทีเดียวนะครับ คันนี้ ด้านท้ายนะครับ กระจกท้ายก็จะเป็นพลาสติกใสเหมือนกัน อ่า คันนี้คือเปิดฝากระโปรงได้นะครับ ก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้เนาะ ด้านข้างครับ ล้อที่ให้มาเป็นพลาสติกนะครับ ลายวินเทจ เห็นไหม นี่ขอบโครเมียมด้วยนะครับ อืม แจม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  ด้านท้ายนะครับ ก็ให้รายละเอียดไฟท้ายมานะครับ สวยงามนี่ ทำสีมานะครับ สวยเลย ตรงนี้ก็จะเป็นลิ่มนะครับ ลิ่มตัวใต้ท้องนะครับ ที่เข้ามาล็อกเอาไว้เนาะ คลิปนี้นะครับ ก็เอาเจ้ารถเหล็กของ Majorette นะครับ เป็นเจ้า Toyota 2000GT นะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ